เราเป็นแค่กองเชียร์ ไม่ได้ยินเสียงพูดเราเป็นแค่กองเชียร์ได้ยินไหมได้ยินไหม เรากองเชียร์มีหน้าที่เชียร์ ได้ยินไหมคะได้ยินเสียงไหม พวนล้วนดีเนาะ จุดนี้เป็น มอบเป็นสมบัติให้เราไว้ปลูกดอกไม้นะคะ เพราะว่าปลูกผักอยู่มุมนู้นแต่มุมนี้จะปลูกดอกไม้นะคะ มุมนี้ปลูกดอกไม้มุมนู้นปลูกผัก ตรงกลางก็ปลูกดอกไม้นะคะ ร่วนดีจังเลยเนาะ ดินดำดำ ร่วนดีมากๆ เดี๋ยวยุให้ลุงบ่นอย่าพูดเดี๋ยว เขาเพิ่งว่าฉันอยู่ จะทำสวนหรือว่าจะจับโทรศัพท์ ฉันบอกโทรศัพท์ฉันก็เพิ่งได้จับนะฉันหยุดไปเป็นชั่วโมงนะไม่จับโทรศัพท์ไปเป็นชั่วโมงนะฉันก็บ่นให้เขาฟังอยู่เด้ เออ เดินข้ามไปข้ามมาเหยียบดอกไม้ซะละ สวัสดี สวัสดี เนี่ยมุมนี้ยังว่างอีกหน่อยนึงนะ มัน สีมันหายไป เพราะว่าอันนี้สีม่วงสีน้ำเงินมาแล้วนะ หายไปหน่อยนึงนะคะ มุมนี้ แต่มันมีดอกไม้ แต่เพียงแต่ว่าดอกไม้อันนี้มันเป็นดอกไม้ที่ อ๋อโมนารู้แล้วทำไมเสียงมันหาย พอโมนาเปิดสองเครื่องแล้วเสียงมันหายนะคะ ขออภัยนะคะ ทุกคนขออภัย พอเปิดสองเครื่องเสียงมันหายไป ขออภัย แท้จริงไอ้ต้นเนี้ยต้นข้างล่างเนี้ยนะต้นเนี้ย มันจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตอนนี้มันยังไม่มีมันมีดอก แต่มันยังไม่มี เขาเรียกว่า เนี่ย อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยอันนี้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  เขามีดอก แต่เดี๋ยวเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ เนาะ ป้าโมนา มาอยู่นี่ป้าโมนาถอนทิ้งไปครึ่งหนึ่งนะคะ จากข้างหน้าล็อกข้างหน้าถอนทิ้งไปแล้วสองล็อก แล้วก็ ข้างหน้าเราจะเอาไว้ปลูกดอกรักเล่อีกนะคะ เพราะว่าดอกรักเล่ยิ่งปลูกมันยิ่งเยอะนะคะ หัวเหงามันเยอะ อันนี้ขนาดมีดอกกุหลาบมาแซมแล้วสอง กี่ล็อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้เป็นดอกไม้สีน้ำเงินหกล็อก แล้วโมนาก็ปีที่แล้วโมนาถอนเอาหัวเหงามันออก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ คนละครึ่ง โอ้ย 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 ครึ่งต่อครึ่งป้าโมนาถอนออกนะคะ